สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปนอกสถานที่ของ Antonio ทีมงานเราออกไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับวันนี้เราจะไปถ่ายทำกันที่ ถนนสีลมนะครับวันนี้ไปสีลมเพราะอะไรนะครับสีลมวันนี้ที่ไปเนี่ยมันมี2โปรเจกต์ที่น่าสนใจนะเรามา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือ โปรเจกต์แรกนะคือโรบินสันเก่านะครับ แล้วก็อีกโปรเจกต์นึงคือตึกเก่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะครับทำไมถึงบอกว่าสีลมน่าสนใจคือตอนนี้ ที่ผ่านมาหลายคนรู้จักอยู่แล้วว่าสีลมคือถนนที่เป็นเส้นเศรษฐกิจ นะของเมืองไทยของกรุงเทพนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยก็โดนแซงหน้าในแง่ของราคาที่ดินแพงสมัยก่อนบอกสีลมอันดับหนึ่งแน่นอนสีลมสาทรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยจะมาสยามชิดลมเพลินจิตสุขุมวิทตอนต้นตอนกลางอะไรประมาณนี้สีลมก็ตกอันดับไปนะตอนนี้สีลมกลับมาแล้วนะเขาบอกว่าสีลมเนี่ยเริ่มคึกคักกันมาตั้งแต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือมีโปรเจกต์ยักษ์นะฮะตรง คือโรงแรมดุสิตธานีเก่านะทุบทิ้งทำใหม่นะอันนั้นไปร่วมทุนกับทางกลุ่มเซ็นทรัลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ เขาบอกว่าสีลมเนี่ยมีอาคารสำนักงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาคารสำนักงาน แบบพูดแบบไม่ดีเท่าไหร่ก็คือไม่น่ารักเท่าไหร่คือคำว่าเป็นอาคารสำนักงานแบบโบราณนะเป็นแบบโบราณนะใครที่มีตังก็รีโนเวทใครไม่มีตังก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะก็สีลมก็เลยราคามันก็เลย ไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆคือเสียแชมป์นะครับแต่ตอนนี้นะฮะราคาที่ดินของถนนสีลมเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับจากราคาประเมินราชการเนี่ยอยู่ที่ประมาณตารางวาละ1ล้านบาทตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น3ล้านบาทแล้วนะไปเทียบเท่ากับชิดลมเพลินจิตแล้วนะครับแล้วก็มีหลากหลายอาคารที่เขาเรียกว่า เริ่มขยับนะเริ่มขยับตัวคือมีการรีโนเวทหรือมีการขยับขยายเปลี่ยนเจ้าของนะฮะ นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู ในคลิปกันนะครับว่าน้องๆทีมงานพาไป ตรงไหนของสีลมกันบ้างนะครับก็ ลองติดตามกันดูเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแคทและทีมงาน Antonio อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ย่านธุรกิจใจกลางเมืองอย่างสีลมค่ะ และตึกที่เห็นทางด้านหลังนี้นะคะ ในอดีตนั้นเคยเป็นห้างโรบินสันสีลมมาก่อน แต่ปัจจุบันนี้ได้ถูกปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนเป็นอาคารสีลมเอทค่ะ โครงการสีลมเอทถูกพัฒนาโดยกลุ่มธุรกิจของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี อย่างบริษัทเฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ห้างโรบินสันสีลมเดิมผู้ถือหุ้นคือบริษัทสีลมคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ สีลมเอทถือเป็นโครงการต้นแบบ Redevelopment ที่นำอาคารเก่ามาปรับโฉมใหม่เป็น Mixed Use ด้วยมูลค่าลงทุนกว่า 1,800 ล้านบาท ด้วยคอนเซปต์ The New Sandbox Community in CBD ตอบโจทย์ความต้องการ New Gen ในยุคดิจิตอลและยังต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าหลัก เช่น ผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพ และแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีการเติบโตทางธุรกิจอย่างก้าวกระโดดในช่วงที่ผ่านมาจากวิกฤตโควิด -19 สีลมเอทเป็นอาคารสูง 22 ชั้น และชั้นใต้ดิน 2 ชั้น โดยทำสัญญาเช่าที่ดิน 30 ปี พื้นที่รวม 50,000 ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่เช่าสำนักงาน 12,000 ตารางเมตร และพื้นที่ค้าปลีก 10,000 ตารางเมตร เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS และ MRT โดยมีจุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ ห้างสรรพสินค้าที่มีเวลาให้บริการตั้งแต่ 11 โมง และปิดเที่ยงคืน เรียกได้ว่าสามารถทำ Midnight Sale ได้ทุกวันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความเป็นสีลมเอททำให้สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ย่านสีลมจาก Wall Street ธุรกิจการเงินในยุคแรก มาเป็น Silicon valley ยุคใหม่ได้ไม่ยาก และอีกความแตกต่างของโครงการที่จะนำมาให้บริการก็คือ การเปิดรับชำระเงินดิจิตอลด้วยคริปโตสกุลต่างๆ เรียกว่าเอาใจสายขุดกันสุดๆเลยค่ะ และด้านหลังของแคทนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาคารที่จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นโครงการ mixed use ซึ่งในอดีตด้านหลังของแคทนะคะ คืออาคารบุญมิตร ซึ่งเป็นอาคารออฟฟิศเก่าแก่กว่า 44 ปี แต่ทางเจ้าของประกาศขายเนื่องจากไม่สามารถที่จะแข่งขันกับอาคารรุ่นใหม่ในย่านนี้ได้ โดยกลุ่มนักลงทุนที่มาซื้ออาคารบุญมิตรไปก็คือกลุ่มแหลมทองสหการค่ะ โดยซื้ออาคารบุญมิตรไปในราคา 4,200 ล้านบาท โดยคิดเป็นตารางวาจะอยู่ตารางวาละ 3.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงกว่าราคาประเมินที่ดินในย่านนี้ถึง 3 เท่า เนื่องจากราคาประเมินที่ดินในปัจจุบันอยู่ที่ 1,150,000 บาทต่อตารางวาค่ะ อาคารดังกล่าวอยู่ระหว่างล้อมรั้วรื้อถอน และเตรียมก่อสร้างเป็นอาคารสำนักงานทันสมัยเกรด A เนื้อที่เกือบ 100,000 ตารางเมตร สูงกว่า 50 ชั้น ขณะที่อาคารบุญมิตรเดิม มีพื้นที่เพียง 21,000 ตารางเมตร และมีความสูงเพียง 12 ชั้น การรื้อถอนจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือการขออนุญาตทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยรูปแบบอาคารสำนักงานขนาดใหญ่อาจใช้ชื่อว่าวานิชเพลสแอทสีลม จากทั้งสองโครงการที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าที่ดินจะแพงแค่ไหน นายทุนใหญ่ที่เห็นโอกาสและศักยภาพของทำเลก็พร้อมที่จะยอมจ่ายเพื่อนำมาต่อยอดพัฒนาธุรกิจและเป็นการชิงความได้เปรียบอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม สีลมก็ยังครองแชมป์ CBD อันดับหนึ่งของประเทศที่ถูกกำหนดให้เป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ แหล่งช้อปปิ้งชั้นนำ เชื่อมโยงด้วยรถไฟฟ้า BTS และ MRT หากมีอาคารสำนักงานออกมาใหม่ และมีการพลิกโฉมพื้นที่ จะสามารถดึงคนให้เข้าพื้นที่ได้อย่างมหาศาล เพราะเชื่อว่าสีลมไม่เคยหลับไหลนั่นเองค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ปรึกษาด้านการเงินและกฎหมายสำหรับธุรกิจ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนกู้ การวางแผนเจรจาหนี้กับทางธนาคาร ให้เราหาทางออกให้กับคุณอย่างมืออาชีพ รวมไปถึงการรีวิวให้เช่าหรือขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโด โดยไม่ผ่านนายหน้า ติดต่อเราเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ